เทคไมโครแอนด์เซอร์วิสสวัสดีครับ วันนี้นำเสนออุปกรณ์แจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความสั่นนะครับ ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 แล้วก็ตรวจจับระยะนะครับ 1 ตัว แล้วก็มีลำโพงนะครับ จะมีเสียงออกมากรณีที่เซ็นเซอร์ 1 2 หรือว่าวัดระยะทำงานนะครับ ทดสอบการทำงานของตัววัดระยะก่อนนะครับ มือไปบังนะครับ มีเสียงออก แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนเข้าที่ไลน์นะครับ แจ้งเตือนเข้าไปว่าตรวจจับแรงเสียนสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็มีคนเดินผ่านหน้า photo sensor นะครับ มีคนเดินผ่านหน้า photo sensor นะครับ ทดสอบเซ็นเซอร์แรงสั่นสะเทือนนะครับ เอามือขยับเซ็นเซอร์ตรวจจับความสั่นไหวได้ก็จะมีเสียงออกลำโพง แล้วก็มีข้อความเข้าที่ไลน์ด้วยนะครับ ทดสอบเซ็นเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ให้มันขยับอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ความสั่นไหวนั่นเองนะครับ ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคนเดินผ่านหน้า photo sensor นะก็สามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจลักษณะการพัฒนาโปรเจกต์ชิ้นงานลักษณะประมาณนี้สามารถติดต่อมาที่ เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส ได้ขอบคุณครับ